150 ปีก่อน เอิงเอิงเอิงเอยพระปิย มหาราช เอยเพื่อประโยชน์ประเทศชาติ เอิงเอิงเอิงเอยได้ทรงตั้ง ทหารช่าง ตรวจทางเอิงเอิงเอยเป็นกำลัง เอิงเอยทำแผนที่ระวังเขต เอิงเอิงเอยของเทศไทย ทรงจ้างแม่ค้าที่เอิงเอยพระวิภาคภูวดล เอิงเอยนำเทคนิค แบบสากล เอิงเอิงเอยมาใช้ได้ คนฝรั่งแต่ภักดีเอิงเอิ พระทรงชัย ลำบากเพียงไหน ก็สำนึก พระเมตตา ปัจจุบันกรมแผนที่ทหาร ยังแข็งขัน ทำหน้าที่อเนกอนันต์ จิตอาสา ทำหลัก เขต สารสนเทศ ด้วยวิชาความมั่นคงพัฒนา ให้ชาติเจริญ ทั้งใช้ ภาพถ่าย ทางอากาศ ภาพดาวเทียมก็สามารถ น่าสรรเสริญ ปี24 ย18 งานดำเนินจะขอเชิญเรียนรู้แผนที่ไทยเรา ปีนั้นยังมีเรื่องพระคลัง มหาสมบัติ ทรงออกบัญญัติ ได้ยินเล่า ได้ยินเล่า การปราบมอเป็นพวกจีน ที่รุกเข้า เมือง เป็นเรื่องเก่าที่ไม่มี ในปัจจุบัน เป็นเรื่องเก่าที่ไม่มี ในปัจจุบัน ที่แปดในรัชกาล เอ่ยที่ห้า เอ่ย เหตุในชาตินานาไทยแปรผัน ไทยแปรผัน จปร พวกเรา เอ่ยควรร่วมกัน เอ่ยรำลึกมันพระการุณ อุ่นอก เอ่ยรำลึกมันพระการุณ อุ่นอกเอ่ย
วันปิยมหาราช 23 ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิด โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ปวงข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการพร้อมครอบครัว และนักเรียนในร้อย โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ขอถวายราชสดุดีเพื่อเทิดพระเกียรติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงพระปรีชาญาณ ทรงเล็งเห็นการไกล ในการสร้างความเป็นปึกแผ่น และวางรากฐานอันมั่นคง ให้แก่กิจการทหาร ของกองทัพไทย โดยพระราชทานกำเนิด โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2430 เพื่อให้เป็นสถาบันทางการทหารของชาติ ที่ให้การฝึกศึกษา และอบรมแก่นักเรียนในร้อย ให้เป็นผู้มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีความกล้าหาญ มีอุดมการณ์เพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตลอดระยะเวลา 138 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ยังคงมุ่งมั่นสืบสาน พระราชปณิธานของพระองค์ ในการผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลัก เพื่อเป็นผู้นำหน่วยทหาร ด้วยการปรับปรุงหลักสูตรการศึกษา ให้มีความทันสมัย พัฒนาตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลก นักเรียนในร้อย จึงเป็นผู้ที่เพียบพร้อม ด้วยความรู้ทางด้านวิชาการ ด้านการทหาร เป็นผู้นำที่มีเกียรติ มีวินัย มีความกล้าหาญ ซื่อสัตย์ สุจริต เสียสละ และมีความจงรักภักดี ข้าพระพุทธเจ้า พลโทอาจิน ปัทมจิต ผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ข้าราชการ ตลอดจนครอบครัว และนักเรียนในร้อย โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย รวมทั้งปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า และจากเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เพื่อเป็นสุภสวัสดิ์พิพัฒนามงคลตลอดไป